น้องสุบอกว่าชีวิตดีขึ้นทุกทิศทางเลย ยินดีด้วยนะคะ ได้ใช้ไลฟ์สไตล์อย่างที่ตัวเองต้องการได้เที่ยวได้กิน แต่ก่อนน้องสุก็อารมณ์รุนแรงคืออย่างเงี้ยรุนแรงหมายถึงว่าโมโหเก่ง แต่ตอนนี้เธอบอกว่าเธอนิ่งเป็นน้ำเลยนะคะ การที่เราเป็นคนอารมณ์ลบๆทุกคนขามันเป็นเรื่องจิตวิญญาณภายในนะ เรื่องของจิตวิญญาณภายใน ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ดูแลเรื่องอารมณ์เลย ชีวิตไม่เบาสบายมีปัญหาเรื่องเงินมีปัญหาเรื่องสุขภาพครูเปรมเจอมาเยอะแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยโดยเฉพาะในเบอร์มือถือที่มันเป็นเบอร์ที่ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ลบๆอ่ะ ชีวิตมันไม่ดี แต่พอครูเปรมได้รู้ในเรื่องของการปรับอารมณ์ ชีวิตมันดี ไม่คิดว่าตัวเองจะได้แตะเงินล้านก็ได้แตะเงินล้าน น้องสุก็จะเดินรุ่งเรือง ยอดธุรกิจเป็นห้าล้านน้องสุ น้องสุบอกว่าใช่มากชีวิตง่ายขึ้นมากใช่ห้าล้านสังกัดเดียวได้พี่เปรมพูน่ะ ยอดขายพาดไปสิโอ้ยขนลุก <laughs> แค่เรื่องของยอดสังกัดเดียว แล้วธุรกิจหน้าร้านเขาล่ะคะทุกคนค่ะ โอ้ยดีใจดำเด้น้องสุ ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไป